มวยหูคืออะไร ทำไมคนเดียวมีโทรศัพท์ถึง 500-600 เครื่อง ถามคนนอกวงการ คนนอกวงการก็ไม่รู้ ถามอับดุล อับดุลก็ไม่รู้จัก เอาง่ายๆตรงนี้เลยครับ มวยหูคือภาคมวยสดจากเวที ผ่านโทรศัพท์กระจายไปให้สมาชิกตามคู่สายที่สมัครฟังเอาไว้นั่นเองครับ ส่วนละเอียดละเอียดเนี่ยเชิญพี่หนุ่มบางกะดีเป็นผู้ให้ข้อมูลครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมวยตู้เนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะเหมือนตอนนี้ มวยตู้ก็คือมวยที่ถ่ายตามทีวีครับ อย่างเช่นช่อง
ครับ
3 ช่อง 7 เป็นมวยตู้ที่ได้รับการนิยมนะครับ
ครับ
ก็แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดหมู่บ้านเนี่ยก็จะไปรวมกันตามบ้านที่ว่ามีโทรทัศน์อยู่เครื่องหนึ่งเนี่ยแล้วก็เปิดช่องเนี้ยจะมารวมตัวกันหน้าทีวีเครื่องหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะเล่นกันอยู่ที่ว่าหูใครใครฟังหูใครว่าใครจะไวกว่ากันอะไรเนี่ย
ครับ แล้วคนที่เขาดูมวยช่อง 3 ช่อง 7
ครับ
อยู่ตามต่างจังหวัด
ครับ
คือไม่ได้เข้ามาดูที่เวทีที่มันต่อยกันเนี่ย
ครับ ครับ
สมมติดูอยู่ชุมพรอย่างเงี้ยก็หน้าทีวีแล้วก็มีคนล้อมสัก10
อ่า
คน
ใช่
แล้วก็คงจะมีได้สงได้เสียกันบ้างแหละ
ใช่
นะตามภาษา
ครับ
แล้วทำไมเขาต้องฟังมวยหู
ไม่ฟังไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้อย่างทีวีดิจิตอลเนี่ยสัญญาณภาพมันช้าด้วยไม่รู้เหตุการณ์บางทีมวยน็อกแล้วยังไม่รู้เลยแต่ว่าเสียงเนี่ยไปก่อนแล้วไอ้น้ำเงินชนะน็อกนะมันชนะน็อกบางคนไปดูไม่ใส่หูเนี่ยก็สู้เขาไม่ได้เสียเปรียบครับ
คือ10 คนที่อยู่ที่หน้าตู้ชุมพรเขาจะฟังแต่ละเจ้าไป
ครับ
เพื่อจะให้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ครับ
จะได้รู้เหตุการณ์แบบเรียลไทม์แสดงว่าถ้าใครไม่ฟังก็เสียเปรียบ
เสียเปรียบมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องกรรมการอะไรอย่างเงี้ยคือเซียนเนี่ยเขาจะดูออกดูหน้าเสือออกอย่างมวยออกไปเต้นเนี่ยยังไม่รู้เลยใครชนะเนี่ยแต่ว่าเซียนเนี่ยสามารถรู้แล้วไอ้แดงเนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่า
ลองสักบางช่วงบางตอนได้ไหมว่าเวลา
อ่า
พูดลงไปในโทรศัพท์ให้สมาชิกเนี่ยพูดว่าประมาณไหนบ้าง
ครับ ครับก็เริ่มแรกเลยมวยไหว้ครูก็จะพากฟอร์มก่อนฝ่ายแดงนะครับก็ฝ่ายแดงเป็นโล่เงินดับร้านสารคามนะครับเป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือดีต้นๆนี่มีโอกาสนับน็อกนะฮะก็เริ่มแล้วไอ้พวกนี้มันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้ครับ
วิธีการมันยังไงทำไมต้องมีโทรศัพท์500เครื่องจากคนโทรมาถึงกระบวนการมันเป็นเส้นมายังไงฮะ
ครับ เนี่ยก็ถึงต้องมี2สาขาเพราะว่าไอ้นี่สาขาที่1ครับสาขา2ก็อยู่ปากซอยเพราะว่าตอนนั้นนี่มีอยู่ช่วงหนึ่งพีคๆเนี่ยก็ไปถึง600กว่าเครื่องจนปวดหัวมากเลยมีปัญหาทั่วอาทิตย์สัญญาณโทรเข้าไม่ได้บ้างสายหลุดบ้างก็เริ่มแรกเลยเราก็จะมีกล่องนะครับกล่องอันเนี้ยจะเสียบกล่องนี้จะรับไป50เส้นก็ตรงนี้50เครื่องโทรเข้ามาเนี่ยจะรับอัตโนมัติเลยคนทำกล่องเนี่ยเขาจะมีเทคนิคการทำเขาว่าแล้วก็เชื่อมไปยังกล่องนี้กล่องนี้มันเชื่อมของมันอัตโนมัติครับมันก็จะรับอัตโนมัติของมันเลย
แล้วพี่อยู่ที่หน้าสนามอ่ะในสนามมวยพี่มีโทรศัพท์กี่เครื่อง
ผมมี2เครื่องครับเครื่องสาขา1สาขา2ลูกน้องก็จะโทรไปพอมวยเริ่มจะขึ้นชกก็โทรไปแล้วผมก็คอยรับสายโทรเข้ามาที่กล่อง
พี่ก็มีโทรศัพท์2เครื่องอยู่ตรงนี้
2 เครื่องคอยพาราคา
เวลาดูมวยก็พากฟอร์มไป
ครับ ครับ
แล้วเสียงพี่จะเข้ามาที่กล่อง
เข้ามาที่กล่องครับ
แล้วกล่องก็จะกลายมาที่เครื่องของสมาชิก
ใช่ครับ
แล้วเครื่องของสมาชิกก็จะเสียงไปที่สมาชิกทั้ง500
อ่า
600คนอะไรก็ว่าไป
ก็ทั่วประเทศครับทุกภาคมียันต่างประเทศครับมีกัมพูชาลาวนะครับเกาหลีก็มีไต้หวันครับ
มีกัมพูชาลาวเกาหลีไต้หวันด้วย
ครับมี ต่างประเทศก็เล่นกันครับเพราะทุกวันนี้เวลาผมไปถามใครก็ถามว่าผมทำงานอะไรมวยหูผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะนั่งอธิบายเนี่ยบางทีมันก็ต้องไล่ยาวเลยอ่ะอธิบายยากเหมือนกันครับก็นี่ดีเหมือนกัน
อ้าว ก็นี่เลยมาสัมภาษณ์ให้คนทั่วไปหมดคำถาม
เดี๋ยวจะแชร์ออกไปเลยว่า คุณเข้าไปดูตรงนี้เลยจะรู้ทุกอย่างยุคแรกนี่ก็จะเริ่มสมัยรุ่นพี่ๆเขาก็จะมวยหูจะไม่เฟื่องฟูขนาดนี้จะเริ่มจากแพ็คลิงก์ก่อนเมื่อก่อนโทรศัพท์ยังไม่มีส่งแพ็คลิงก์โอ้โหตอนนั้นคนทำนี่รวยมากเพราะคนที่อยู่สนามเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าไอ้นี่เป็นต่อนะไอ้นี่มีโอกาสชนะสูงแล้วก็มาเป็นโทรศัพท์ถือถาดจะไม่มีระบบกล่องแบบนี้สมมติผมไปผ้าเนี่ยผมก็ถือโทรศัพท์ไป20เครื่องเนี่ยใส่ถาดเลยคอยรับคอยรับแล้วก็ผ้าใส่ถาดก็ได้หยิบคนได้แค่นั้น
ไม่มีกล่องเชื่อมตรงกลางนี้
ไม่มีแล้วเมื่อก่อนคนทำหูมันยังไม่เยอะขนาดนี้สังคมภายนอกอาจจะไม่ยอมรับนะครับแต่ว่าคนที่เขาอยู่วงในเนี่ยเขายอมรับนะอาชีพนี้มันก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆครับรายได้มันดีจริงแต่ว่ามันต้องใช้ความสามารถในการทำงานครับใช้ไหวพริบใช้ประสบการณ์นะครับใช้ทุกๆอย่างครับตอนนี้คนทำเยอะมวยหู
ทั้งหมดที่จัดทำขึ้นเนี่ยเพื่อจะตอบคำถามเลยครับว่ามวยหูคืออะไรและทำไมต้องมีโทรศัพท์เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับถ้าเทียบกับหนังสือวิเคราะห์เกมก่อนเตะก็คงคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่ามวยหูเนี่ยมาในรูปแบบของสายตรงทางโทรศัพท์บอกข้อมูลแล้วก็รายงานสดสถานการณ์ในเวทีแบบวินาทีต่อวินาทีสุดท้ายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่มีเจตนาส่งเสริมให้คนเล่นการพนันแต่อย่างใดครับ